PIC About ให้ภาพเล่าเรื่อง
ชิคกี้ดาวโย
มาค่ะ
กรีดดังกว่าสตูเวิร์กพอยต์
มาแล้วนะคะ PIC About ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ รายการใหม่แกะกล่องสดๆนะคะ ทางช่องนางแมวป่านะคะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัส2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งวันนี้ประเดิมเทปแรกด้วยกันนะคะ กรณีชิฟฟ่อนโพนี่65 สนุกมากอ้าวกับตะกิล่าสนุกมากค่ะ ตอนแหละนะคะรายการนี้มาส่วนนิรดาพี่เห็นด้วยว่าพี่เติ้ลหน้าตึงตบมากเลยนะ
นี่นะคะถ้ายังไม่เห็นนะ
หน้า ก็กวกตัวไปเลยเพิ่งไปฉีดโบท็อกมานะคะ ซึ่งมันมีผลทำให้ดิฉันเนี่ยยิ้มไม่ได้ไม่เต็มที่ขอเวลาสักนิดนึง วันนี้เราเต็มที่นะคะ มากันแบบครบทีมครบอรรถรสมากนะคะ
ใช่ค่ะ
กับแขกรับเชิญทีมนี้ซึ่งเอาจริงๆ ถือว่าเป็นกุศโลบาย เพราะว่าถ้าไม่เชิญพวกนางออกรายการ
เออ
ก็คงไม่มีทางได้เจอกันนะคะ
ก็จริง
ปรบมือต้อนรับสยาเจเจปิงปองพี่การนะคะเพชรและกันสวินี โอ้ my god
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าเป็นเหล่านักแสดงที่เคยมีชื่อเสียงเคยมีชื่อเสียงเมื่อ
ทำไมอ่ะแล้วปัจจุบันอ่ะ
ทำไมใช้คำว่าที่เคย
แล้ว
และต่าง
อ่ะ
ปัจจุบัน
ความนิ
คือจริงๆอ่ะตอนแรกก็คิดว่าแบบอุ้ยจะเอาใครเป็นแขกรับเชิญเทปแรกดี แต่รู้สึกว่าเอาคนที่เราแบบคิดถึงคิดถึงรักๆกันนี้แหละเพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้เจอกันมานานมากใช่ไหม
อ๋อคือพูดสนิทไม่ได้ใช่ไหมเพราะไม่ได้สนิทขนาดนั้นน่ะ
พีค
เออ
พีคเริ่มเลยเหรอ
เรียวเรียวดีเรียวเรียว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเหมือนมาพูดคุยแหละเรียกว่ารำลึกความทรงจำรวมถึงเราจะได้รู้จักทุกคนนะคะให้มากยิ่งขึ้นผ่านทางภาพถ่ายที่ทุกคนเลือกมาคนละ
ใช่
ได
รูป
ครับผ้ม
นะซึ่งมันก็คือธีมของรายการเรานะคะเอาจริงไม่ยากเลยเอารูปมาเล่าเรื่องผ่านรูปเท่านั้น
อืม
อ่ะโอเคเราฟังพี่พีกับพี่ปิงปองร้องเพลงร่วมกันสักผลงานเพลงค่ะ
ไม่เขาพร้อมแล้ว
เดี๋ยววันนี้รอดูคนแรกที่พี่จะให้เล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายนะซันเตอรี่เลยภาพที่เต๋อเลือกมานะคะขึ้นมาเลยนะคะรูปนี้
กวางเหลียวหลัง
ไม่มันดูปกติป่ะ
รูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าคงเป็นภาพปกติเหมือนผมหันหลังกลับมามองเฉยแต่ว่า
ใช่กวางเหลียวหลัง
ถ้าซูมจริงๆหรืออ่านแคปชั่นจริงๆอ่ะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมทานไข่ปลาสลิดไข่ปลาสลิดไข่ปลาสลิด
ลองซูมไปที่บ้านของเต๋อนะคะ
เฮ้ยแล้วผมก็
สังเกตคราบตรงนั้นนะคะ
คือเอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นความสกปรกของตัวเองหรือยังไงแต่ว่าอยากเตือนว่าถ้าจะกินไข่ปลาสลิดทอดอ่ะทานในปริมาณที่พอดีเพราะว่าอันเนี้ยคือนั่งเฉยๆมันซึมออกมาเองเลยนะพี่
อ่าฮะ เต๋อไม่ได้
ไม่ใช่ท้องเสียนะแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะแบบที่นั่งหนังธรรมดาพอลุกขึ้นมา
บอกญี่ปุ่นนั่งนะ
ซึมเหรอ
มันๆเลยแล้วมันเป็นดวงๆเลย
ไม่แล้วกูถามจริง
คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะในฐานะที่แบบว่าเป็นทายาทแบบว่าลูกหลานเชฟชื่อดัง
ไม่มีคอมเมนต์เลยจริง
แม่ฉันเนี่ยเป็นคนที่ขูดปลาสลิดตากแล้วก็เอาช่วงไข่เนี่ยมายัดตรงปากมันเพื่อให้มันดูน่าซื้อน่าหา ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์นี้นะ
แต่เขาบอกว่าเทปหน้าให้เชิญพี่หมอโอมาอธิบายเรื่องน้ำมันที่ไหลออกมา
จริง
ดีครับ
เราจะรู้กันว่าคือเต๋อเนี่ยส่วนตอนเนี้ยเป็นพิธีกรเขามีหลายรายการมาก
จริง
ครับมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า One Day Job ใช่ไหมมันเป็นรายการที่เต๋อเนี่ยจะพาเราไปรู้จักกับอาชีพต่างๆพี่จะถามทุกคนอย่างนี้อันนี้เป็นคำถามทุกคนนะคะว่าถ้าให้เลือกไปทำอาชีพใดก็ได้อาชีพหนึ่งวันเดียวอยากทำอาชีพอะไร ใครคิดได้แล้วตอบ
นักร้องค่ะนักร้องค่ะ
นักร้องค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ที่สุด ไม่ต้องตอบนักร้องคือตอนนี้ไม่เป็นอาชีพมึงเป็นนักร้อง
ฉันเป็นกะหรี่ค่ะ เซ็กเสรี
โอ้ no
แต่ก็คือไม่มีใครมาซื้อของฉันจ้ะ มันเศร้าจ้ะ
เจเจล่ะอาชีพหนึ่งขำๆอะไรได้หมด
ผมอยากทำอาชีพนอนครับเคยเห็นโฆษณาที่ตรงเส้นเพชรบุรีตัดใหม่ โฆษณาใหญ่มากเลยแต่แบบไม่กล้าอยากลอง
อยากเอาหมายถึงว่าที่จะไปแข่งกับเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มาพี่คิดดอกยางอาชีพอะไร
อ๋อหนูไม่คิดอย่างอื่นค่ะ
ไม่เป็นไรข้ามค่ะ มีการค่ะไม่เป็นไร
มันมาก
นางได้พูดอาชีพนางแน่การอยากทำอะไร
อยากทำสวนเคยเห็นเวลาต้นไม้ที่มันรกๆแล้วเขาต้องให้ไปตัดปะ
อ๋อตกแต่งเหรอ
อยากทำอย่างนั้นอยากรู้แบบเวลาเห็นต้นไม้รกๆแล้วหงุดหงิด
ไม่แล้วเขาเราไม่หงุดหงิดแล้วเราเห็น
ไม่หงุดหงิดก็ถึงต้องโกนบ่อยๆ
อยากทำอะไร
อยากลองแบบ เลี้ยงม้าแบบอยู่แบบเป็นเหมือนคาวบอยอ่ะแบบเป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเลี้ยงม้าไปเลย
เหรอ
แบบเก็บขี้ม้าอาบน้ำให้ม้าให้อาหารม้าไม่รู้ดิคือเราเป็นคนที่แบบชอบม้าอยู่ระดับหนึ่ง
ชอบม้า
ชอบม้าหน้าตาแบบ ดีชอบม้า อีเพชรมึงตลกไปแล้วนะ ชอบม้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบม้าชอบม้า
ขอยืมเอาไปเล่นนะ เหมือนฟีว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้เราร้องเพลงเราอยากร้องไงก็เลยพูดว่าหนูรักสัตว์มากเลยหนูชอบหมา ชอบหมา
อย่างเงี้ย
ใช่พอได้พอได้พอได้
กระปุกน้อยอยากกินแล้วรวยค่ะ ปิงปองเท่ากับดาราท่านหนึ่ง
ขอบคุณ
หมายความว่ายังไงคะอย่างเงี้ยดาราท่านหนึ่ง
มันเป็นศัพท์กระเทยอะไรก็ได้ก็ต้องลงท้ายด้วยหนึ่ง
คือยังไง
แต่ยายอยากเป็นนักร้องหนึ่ง อีเพชรชอบม้าหนึ่งพี่เติ้ลมีพิษศัลยกรรมหนึ่งอย่างนี้คือมันเป็น feel คำตอบ
คนต่อไปนะคะที่ดิฉันจะให้เล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายนะคะได้คิวของเพชรเลยภาพที่พี่เพชรเลือกมาคือ
รูปเพชรธรรมดาไปเลยอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ตอนไปเล่นซีรีส์เขาสนุกมาก
ล่าสุดเหรอได้ดูเหรอที่ชอบรูปนี้เพราะอีกอย่างหนึ่งด้วยมันเป็นกล้องฟิล์มคือเราเป็นชอบ feel แบบกล้องฟิล์มเนาะก็เป็นซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เราได้มีโอกาสไปเล่นแล้วมันก็ค่อนข้างพลิกบทบาทของเราที่เราจากไดเรกตูซี่ไปเป็นแบบนักสืบสืบสวนสอบสวนคดีกับฆาตกรรมแบบจริงจังมากครับอันนี้เหมือนแบบเป็นซีนสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยแหละมันเป็นแบบความทรงจำว่าแบบจบเรื่องนี้ด้วยช็อตนี้ด้วยซีนนี้อะไร
คืออยากให้ไปดู นะ
จริง
และอยากจะบอกว่าคนอ่ะไปติดภาพไอ้เพชรที่เป็นกัดใช่ไหม
ใช่
แต่กูอยากจะบอกพวกมึงนะอีเพชรมันไม่ได้เป็นเก้งมันไม่ได้เป็นตุ๊ดแล้วมันเล่นเบอร์ที่เป็นตุ๊ดได้ให้มึงเชื่อจนหมดใจได้ขนาดนั้นน่ะมันคือสุดยอด
อุ้ยนี่ชมให้เราเนี่ย
เวลามันทำอะไรแต่อย่างอ่ะมันอินเข้าไปถึงเนื้อใน
จริง
คนที่อ่านบทหน้าเซตอย่างเราเนี่ยเข้า
ฉากขี้ของนัตตี้
จ้า
บทพูดพี่เยอะมากต้องคุยกับประกันต้องคุยกับ
ใช่
นี่มาอยู่2-3ประโยคดูอยู่นั่นน่ะดูอยู่นั่นน่ะเล่นสิว่าต้องคิดว่าเรา
เจ ฉันถูกโจมตีอ่ะมานอนเร็วมาฉันชอบนอนมากอ่ะนอนเร็วมาโอ้โอ้ฉันนะโอ้นะโอ้นะฉันถูกโจมตีอ่ะตี กลืน
ปิงปองไม่ต้องพูด
ถ้าเลือกหนึ่งคนอยากเข้าไปอ่านใจเขา
ผมเลือกท่านเลย
อย่านะเอาที่กูออกอากาศได้ด้วยนะ
ที่เอ้าผมเลือกท่านจริงๆผมเลือกท่านเล่าจื้อท่านเล่าจื้อท่านเล่าจื้อ
ใครท่านไหน อ๋อ
เพราะปีนี้พยายามจะอ่านเต๋าเตอร์จริง
โอเค
เป็นปรัชญาเต๋า
ได้ระดับโลก
พี่อ่านมาอย่างเงี้ยท่านไหน
ฉันอยากอ่านความคิดของคนที่แบบว่าเวลาที่เราจ่ายค่าทางด่วนอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเขารู้สึกยังไงเพราะว่าฉันน่ะไม่ค่อยพกตังค์
เคยปิงปองเคยไปขอผ่านด่านค่าทางด่วน โดยที่ไม่มีเงินให้เขาแล้วเอาหน้าตัวเองตะเอาไว้ว่าบอกว่าเดี๋ยวหนูกลับมาจ่ายนะคะ
เดี๋ยวหนูกลับมาจ่ายพี่จ้า
แล้วกลับไปไหม
ก็ยังนะก็ยังนะ
เจเจล่ะเอาที่ออกเอ้ยต้าเหนิงนะคะทุกคนได้ยินนะคะ
บางทีอ่ะเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบสรุปยังไงเนี่ย
ไม่แน่
ไม่แน่ใจว่าแบบ
ไม่ถูก
เดาอาการไม่ถูกว่าแบบ
เอ๊
เอ๊ะที่บอกว่าไม่อยากกินเนี่ยคืออยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ย เผื่อชีวิตมันจะง่ายขึ้น
แม้ว่าเราจะมีแบบว่ารวมไฟล์ว่าร้านที่ต้าเหนิงอยากกินแล้วก็ยัง
ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อย เป็นแฟนกับปิงปองก็หมดเรื่องกินทุกอย่าง
ฉันก็ชอบกินของเหลือจ้า สั่งไปเลยฉันไม่สั่ง
พีคล่ะ
ไข่หวานเขาพูดไม่ได้ทีนี้เราเห็นเขาแล้วก็จะพูดคนเดียวเหมือนเราเห็นเขาแบบว่าหิวเหรอลูกหิวเหรอปวดอึไหมปวด
นกของ
ไข่หวานคือนก
เอ๊ะปวดอึหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะประหม่าคนเหรอ อันนี้ไข่ใหญ่อะไข่ใหญ่อะไข่ใหญ่อะ
นับมาถึงตอนนี้ผมอยากเข้าใจพี่พีคมาก ผมอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงแล้วแต่ละวันในชีวิตเขาอะ เขาตื่นมาแล้วเขาคิดอะไร แบบ dark และ dark สุดไหมหรือแบบเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
ไม่เคยไปถึงจุด dark เพราะว่าเหมือนแบบเราปลดปล่อยไงเราก็จะแบบแต่ว่าเราเศร้าอย่างเงี้ย
อาการรูปที่เลือกมานะคะ
ครับ
นี่
ภาพติดวิญญาณเหรอ
ร่างทรง
ไม่ใช่
ตอนที่ผมจำได้นะมันคือรูปที่พี่เติ้ลนะเลือกก่อนที่จะมาเล่นตอนที่มา cast บทไปเล่น
หรอ
เหมือนมีคนเห็น ซึ่งทีมงานของพี่เติ้ลตอนที่เลือก casting ว่าจะเอาใครมาเล่นเป็นบทวินนะ
เปิดรูปนี้
เห็นรูปนี้ในลงอเดย์อันเนี้ย
อธิบายไม่มีทีมงานฉันเป็นคนเลือกเอง
อ้าวไม่รู้มันก็เหมือนกับว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่เราไม่เราได้ทำงานตรงนี้มั้งแบบหมายถึงว่าได้ทำงานอะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอตอนนี้3ท่านแล้ว
ครับ
ยังเหลืออีก3นะคะ แต่เดี๋ยวพี่ขอแบบ พักพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับช่องปากนิดนึงก่อน ใช้ปากมาเยอะแล้ว
ติดปากหอมอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาพูดแล้วมัน
เดี๋ยวซีต้องขอไปสตูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่ง
โอเค
สตูใหญ่มากจริงของเราเดินทางแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ดูก่อนนะพักผ่อนได้เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ตามดิฉันมาค่ะ
โอ้ยแล้วพบว้าไปอีกที
แล้วพบกันกับช่วงนี้เลยค่ะ ไปค่ะ
Mouth to Mouth เมาแหลกไม่แสบปาก
ปรบมือ ต้องปรบมือดังมากๆนะคะ นี่ถ้าไม่กลัวหลุดเฟรมนี่จะยืนขึ้นแล้วปรบมือประมาณ 5 นาทีเห็นจะได้นะคะ เพราะว่านะคะต้องนะคะต้อนรับลูกค้าคนแรกนะคะ ท่านแรกของรายการเรานะคะสำหรับ Listerine Cool Mint นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับช่วงพิเศษนะคะ ที่จะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้โทรมาเมาเรื่องราวสนุกๆนะคะ ให้พวกเราได้ฟังกันในรายการนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ได้มาเล่าออกอากาศในรายการจะได้รับทันทีนะคะ gift set จาก Listerine Cool Mint ค่ะ แผลบๆนะคะแผลบๆนะคะ และหัวข้อวันนี้นะคะที่เราไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของนางแมวป่านะคะ ได้แก่งานดันเข้าเพราะปากเราเองนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาร่วมสนุกเล่าเรื่องสนุกให้เราฟังท่านแรกนะคะในวันนี้ มาเลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ มาเลย คุณ วิว
สวัสดีค่ะ
แม่ หนูใช้ปากยังไง หนูใช้ปากเก่งยังไงงานถึงเข้าเชิญเล่าค่ะ
ค่ะ เรื่องที่หนูจะมาเล่าวันนี้นะคะ คือตอนที่หนูเรียนมัธยมนะคะ หนูจะต้องไปเรียนอีกตึกหนึ่งค่ะ คือวันนั้นหนูจะเป็นปกติที่จะเป็นนักเรียนที่แบบ ฉันนั่งแถวหน้า
นั่นนักเรียนเหรอถ้าอย่างนั้นนักเรียนเหรอลูกพี่ไม่แน่ใจ
จะรีบเดินแม่จะรีบแบบถือกระเป๋าแล้ว
ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อย
แล้วจะนั่งติดโต๊ะครู
ค่ะ
แล้ววันนั้นแล้วหน้าหนูข้างหน้าหนูมันจะมีทีวีจอใหญ่ๆใช่แล้วหนูจะเป็น feel ที่แบบอาจารย์จะเรียกบ่อยมาแบบเอ้ยรีวิวเปิดคอมเปิดทีวีครูหน่อยทำนู่นให้ครูหน่อยเป็น feel ลูก
โปรดลูกรัก ค่ะ
มีวันหนึ่งนางเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในไลน์ค่ะ แล้วเพื่อนในนั้นก็พิมพ์ชมกันแล้วว่าสวยมากค่ะอาจารย์เอยได้เราก็แบบเจอตัวจริงแล้วก็เอาไงดีแซวเลยดีไหมเราก็แซวไม่แซวแซวไม่แซว ก็แซวเลยแล้วก็
ว่า
โอ้โหอาจารย์ในรูปนี่สวยกว่าตัวจริงเยอะเลยนะคะเนี่ย
แม่
ปากเรามันไว เราจะชมเขาว่า
แล้ว
สวยตัวจริงสวยกว่าในรูป
เข้าใจ คือหัวน่ะคิดแบบนึงว่าตัวจริงอาจารย์น่ะสวยกว่าในรูปแต่ปากที่มันไวที่มันไม่ทันได้แบบเอาจากสมองไปพูดน่ะก็คือรูปน่ะสวยกว่าตัวจริงนะแม่ ถูก
ใช
แล้วยังไงแล้วนางฟังแล้วนางยังไง
่ หนู นางก็พอฟังเสร็จปุ๊บเพื่อนทั้งห้องเงียบกริบ แล้วนางก็หันมาปึ้ง
อืม
ปากเสีย หนูแบบ โอ๊ยตายแล้ว ฉันทำอะไรผิดอ่ะแล้วเพื่อนหนูก็มากระซิบว่ามึงพูดอะไรยากมึงพูดอะไร
ค่ะ
หนูแบบ
<laughs>
ปึ้งขึ้นมาไอ้ จะติดศูนย์ไหมวะ
เออ
แล้วก็
ขนาดนั้นเลยถ้าติดศูนย์นี่ก็คือออกโหนกระแสได้เลยนะเอาจริงๆถ้าติดศูนย์อ่ะไปโทรอีกรายการหนึ่งได้เลยแล้วยังไงแล้วเรามีการเคลียร์ใจกับนางไหมหลังจากที่พูดไป
แม่ เนอะ แม่ หนูจะพูดอีกหนูจะชมแม่ว่าสวยกว่าในรูปน้องบอกไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นนะแม่
ค่ะ
นางไม่เรียกหนูอีกเลย
นะ
นางไม่เรียกเพื่อนหนูที่อยู่ข้างหลัง
โอเคก็คือวันนี้เป็นเรื่องราวปากไวจนต้องแบบงานเข้าของดิวตาชนะคะปรบมือ เอาจริงๆปากไวแก้ได้ด้วยสตินะแต่ว่าถ้าว่าปากเน่าปากเหม็นเนี่ยนี่เลยนะคะ gift set จาก Listerine Cool Mint นะคะ เมาส์เก่งแบบนี้รับไปเลยแม่ โอเคขอบคุณดิวตาชค่ะ ขอบคุณค่ะ happy มากนะคะอ้าวเดี๋ยวมาติดตามกันว่าสัปดาห์ต่อๆไปใครจะโทรมาเล่าเรื่องนะคะตอนนี้กลับไปเมาส์กับแขกรับเชิญของเราในห้องส่งกันก่อนก็ห้องนี้แหละจ้ะ <laughs> เจอกันค่ะ
Mouth to Mouth เมาแหลกไม่แสบปาก
ก็รีวิตัสนะคะเขาได้ลิสเตอรีนไปทำความสะอาดช่องปากเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากเสริมเกราะป้องกันให้กับช่องปากนะคะต้องบอกเลยว่าแค่แปรงฟันอย่างเดียวเนี่ยอาจยังไม่พอเพราะแปรงฟันแล้วบ้วนน้ำทิ้งเชื้อแบคทีเรียอาจจะยังตกค้างอยู่การดูแลช่องปากจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะอย่าลืมว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยอ้าปากรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายไปทั้งหมดกี่ตัวนะคะมาดูแลสุขภาพช่องปากด้วยผลิตภัณฑ์เสริมเกราะป้องกันให้กับช่องปากนะคะตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันกับนี่เลยลิสเตอรีนคูลมิ้นนะคะมี 2 แบบด้วยกันนะคะใครชอบแบบซ่าๆแต่แบบสั่นๆนะคะสดชื่นหน่อยก็เลือกสูตรที่มีแอลกอฮอล์ได้ส่วนใครที่แบบเป็น baby นะคะชอบแบบไม่เผ็ดไม่แสบปากก็สูตร zero alcohol นะคะบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.9% นะคะลองแล้วไม่เปลี่ยนใจหมอฟันรักมากนะคะแต่หมอฟันคนไหนไปสอบถามกันเอาเองนะคะดูแลหน้าผมแล้วเนี่ยอย่าลืมดูแลช่องปากเพราะช่องปากคือประตูสู่ร่างกายถ้าสุขภาพช่องปากสะอาดร่างกายเราก็จะสุขภาพดีใช้ลิสเตอรีนคูลมิ้นกลั้วทุกวันเสริมเกราะป้องกันทุกวันนะคะหาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะที่ Home Fresh Mart Shopee Lazada ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับลิสเตอรีนคูลมิ้นผลิตภัณฑ์เสริมเกราะป้องกันทั้งวันเพราะต้องใช้ปาก 24 ชั่วโมง
สมแล้วที่เป็นแบบพิธีกรรางวัลนาตาล่า ไม่ขาดตกบกพร่องทางสคริปต์เลยเว้ย
จะไปได้ยังไงลูกค้าแบบเนี่ยเซลล์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าขาดคือหัวขาดนะคะอ่ะขอบพระคุณมากนะคะลิซรีน หน้าพี่เติ้ลตึงๆไหมคะยังไงตึงค่ะโบท็อกมาค่ะ มาเลยถึงเวลารูปที่เจเจเลือกมาค่ะเอามาเลยนี่
อ๋อเรื่องรูปนี้เหรอโอ๊ยน้อง
ชื่ออะไรนะเจเจ
บุ๊กบิ๊กครับ
บุ๊กบิ๊ก
เป็นตัวผู้เหรอ
เป็นตัวผู้คือตอนแรกผมจะตั้งชื่อมันว่าบิ๊กคือฟาร์มเขาบอกมาว่าเป็นผู้หญิงนะผมก็อ่ะบุ๊กบิ๊กแล้วกันแต่สรุปพอมาถึงปุ๊บเป็นผู้ชาย
อ้าว
เหมือนตอนนั้นมันเด็กอยู่แล้วจู่ๆมันยังไม่ออก
มันซ่อน
คือผมอ่ะไปกินข้าวกับพี่โอบพี่มะปางแล้วก็ต้าเหนิง
หมูกระทะหมูกระทะ
กินกัน3คนแล้วมันก็มีประเด็นขึ้นมาว่าเพื่อนพี่โอบคนนึง
ค่ะ
เขาแบบทะเลาะกับแฟนเขาเพราะว่าเพื่อนก็ถามว่าอะระหว่างหมากับแฟนมึงอะรักใครมากกว่ากัน
หมา
รักหมาแล้วแบบแฟนคนนั้นเขาว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ยผมก็มานั่งคุยกันนะว่าเอ๊ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ต่อหน้าเพื่อนเยอะๆสมมติว่ามีคนถามว่าอ่ะไอ้บิ๊กแล้วกันยูรักใครมากกว่าระหว่างไอกับไอ้บิ๊ก มันก็ตอบว่าก็รักไอ้บิ๊กสิ
รู้สึกยังไงพอจะแบบบอกก็บิ๊กนะ
ก็ถ้าเป็นผมผมก็จะตอบแบบนั้นเพราะว่าอยู่ต่อหน้าเพื่อนไงพอคิดได้ว่าแบบจะเลี้ยงน้องแมวอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะชื่อบิ๊กแล้วกันอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเหมือนแบบว่ายกตัวอย่างขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วถ้าเขาถามเนี่ยสมมติมีวงถามจริงๆว่ากับต้าเหนิงกับบุ๊กบิ๊กเนี่ยเจเจรักใครมากกว่า
อุ้ย
ถาม deep นะ
ดีไหม
แต่คนรอฟังทั้งประเทศ
รอตัด HIGHLIGHT นะครับ
บุ๊กบิ๊ก
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าผมมีเหตุผลเพราะว่า
หน้าหรอ
หมายถึงว่าต้าเหนิงอะเขาดูแลตัวเองได้ไงแต่บุ๊กบิ๊กอะคือเขาต้องการเรา
ทั้งสามท่านก็เลี้ยงแมวแล้วมีอามาแต่ละคนเลย นี่
นี่
พี่เพชร
ชื่ออะไรนะเปียก
แมวไทย
ลูน่าเปียกใช่ไหมลูน่าเปียกใช่เอาจอนนี่มาจอนนี่
อ๋อกันก็เลี้ยงเหรอ
อันนี้เก็บมาเลี้ยง
แล้วแมวเต๋อกิวโยมค่ะกิวโยม
เก็บมาเลี้ยง
โอ้ยน้อง
ของพี่เต๋อน่ารัก
ไม่นะข้างบนคืออะไร
ไม่เจอแต่ยาชอบอะไรแบบนี้
แต่ว่าสืบทราบมาว่าแต่ละคนเวลาเลี้ยงแมวเนี่ยมันก็ต้องเหมือนแบบเวลาเล่นกับแมวมันจะไม่ใช้เสียงปกติมันจะเหมือนเสียงสองอะทำการสาธิตการเล่นกับแมว
ไม่แล้วใครเป็นแมว
เอาปองหรือเอาพีคให้เล่นกับเป็นแมว
ฉันก็คือเล่นเป็นแมวที่สบายใจกับเจ้าของคือเป็นเจ้าแมว
พีคหลีออกลูกเดี๋ยวหลีออก
ภาพเมื่อกี้
ใช้เสียงที่เราเล่นจริงๆนะ
ที่จะแบบ
เหมือนควายควายควาย
เยี่ยมมาก
บุ๊กบิ๊กครับอะไรครับ
เอาก็ไปเว้ย
กูไม่อยากแดกพ่อไม่ได้
เกี้ยวบอกผมเล่นแมนแมน
ยังไงยังไง
ผมแบบว่า
อ้าวไหนลองเล่น
ผมอันนี้หลายคนเลี้ยงแมวแล้วมีปัญหาแมวกัด ปกติแมวกัดผมไม่รู้ทำไง
ทำไง
มีไหม
ผมดีดหู
เหรอแล้วทำไงแล้วเต๋อทำไง
แต่เพชรดุจนมันกลัวไปแล้วอะ
ใช่ กลัว
อมหน้าเหรอ
เพราะว่า
ที่มาของคำว่าผู้บ่าวกินแมว
แต่เมื่อกี้เห็นหน้าแมวพี่เต๋ออะดูไม่เหมือนสองคน
ดูนางตกใจดูนางถือว่าตานางตกใจตลอดเวลา
ขอดูรูปแมวพี่เต๋อได้ไหม
ใช่
แมวเขาดูเหมือนกัน
โดนอมหัว
แมว
โดนอมหัว
มาตอนเด็กๆอะแมวบ้านฉันเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวมันจะชอบมาแบบถือแกงหม้อแกงอย่างเงี้ยแล้วมันจะพันขาพันแข้งอย่างเงี้ยยายน้อยเขาทำไงรู้ป่ะเฮ้ยอีแมวว่าเขาเอาตีนงัดไปในระหว่างช่องท้องแล้วงัดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วฉันนั่งดูเซเลอร์มูนอยู่ฉันมองอย่างเงี้ย แม่ใจร้าย
เพชรเล่นยังไง
ไม่ค่อยอ่ะเพชรว่าก็ปกตินะจะเรียกว่าแบบปะเปียก
ปะเปียก
เพราะว่าเป็นปะป๊ากับหมามีก็เป็นปะเปียกอะไรเงี้ย
น่า
ปะเปียกกินขนมอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
สำหรับคนที่เขาบอกว่าใช้เสียงแปดในการเลี้ยงจอนนี่เชิญค่ะ
ยังไงเสียงแปด
ไม่มีอะไรมันก็
การอย่าแอปนะต้องทำ
อ่ะที่เป็นจอนนี่ให้
จอนนี่จอนนี่
แมวแมวป่า
อ๋อแมวดู
ก็เป็นเรื่องแมวของพี่เจนะคะ
น่ารักมากอ่ะ
คือพี่เจเพิ่งไปดูซีรีส์25 21 มาใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
คือความหล่อของพระเอกอ่ะ มันดึงสายตาแบบ
นำจูฮยอก
หน้าแบบพระเจ้าสร้างพระเจ้าสร้างอ่ะเหมือนผู้ชายอ่ะก็นั่งอยู่ที่โซฟาแล้วก็มีหนึ่งนั่งอยู่ด้วยแล้วก็แบบนั่งดูเรื่องนี้เริ่มดูพร้อมกัน
โอเค
แล้วคือหนึ่งอ่ะมันก็นั่งดูแล้วมันก็หันมาแล้ว react ผู้ชายทุกคนอ่ะคือเป็นแบบ
เฮ้ย
สนุกไหมเรื่องนี้
คนกระดิกทำไมเนี่ย
ถามว่าระหว่างแมวกับหนึ่งเลือกอะไรเลือกแมว
แล้ว
ระหว่างนางเอกซีรีส์กับพระเอกซีรีส์เลือกอะไรเลือกพระเอก ปล่อยใจสบายๆนะ
มาถึงละ
ถึง
สยา
ค่ะ
รูปพิสยาเลือกมาแรงที่สุดละเอาเลย
วัวพีคเนี่ยเลยอ่ะ
พีคดูนะ
อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเพิ่งคบกันใช่ไหมแล้วก็ไปแบบชิลกันแบบอีปอนเธอเข้าใจไหมไปชิลกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูป
กูเข้าใจ
ก็เหมือนพี่แบบถ่ายรูปกันนะแล้วพอกลับถึงบ้านปุ๊บก็จะส่งไปให้เขาแต่ว่าก็ไปเขียนข้อความ
หวานเนาะ รักเอ่ยเตยหอม
แล้วตอนนั้นมันมีอยู่สองรูปแต่พี่ก็แบบก็งงเหมือนกันนะว่าตอนนั้นเราเขียนไปทั้งสองรูปเลย อีกรูปนึงก็คือหล่อจังหล่อจังหล่อจัง คือเหมือนแบบรู้สึกว่าถูกใจจังเลยคนนี้ทั้งแบบคิ้วตาจมูกปาก
มีมุมไหนของพี่ตอที่แบบของอาตอที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้โลกได้รู้ว่าเขามีมุมนี้นะคือคนเห็นเขาว่าเซอร์เซอร์หนวดหนวดมันทำให้เราโชคดีจังที่เราได้เจอผู้ชายคนนี้
ก็ทุกอย่างนะ
ก็ทุกอย่างนะ ซูมซูมให้ซูมให้ซูมให้ซูม
แต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากภาพของสยาช่วงนี้เอาจริงๆนี่ว่านักร้องมืออาชีพยังยอม กับการที่แบบว่าได้เห็นการไปสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเรื่องบทเพลงและการร้องเพลงของตัวเอง ถือว่า สถานะคือนักร้องหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้
เป็นถึงจุดที่เป็นแบบเป็นความฝันของเราดีกว่าว่าเราจะไปถึงจุดนั้นไหม แต่ว่าแบบทุกคนก็จะให้ความหวังว่าแบบมันใกล้เข้ามาแล้วนะ
พี่ว่ามันต้อง
พี่ว่าเขาจริงไหมพี่ว่าเขาจริงกับพี่ไหม
คือทุกคนจริงใจกับพีคหมดทุกคนเขาแบบเขาส่งเสริมพี่
ใช่พี่
เราอ่ะเคยอยากเป็นแบบดูโอเคยเป็น feel แบบว่า PK
แต่ตอนนี้
เราอิ่มตัว
เดี่ยวคืออยากเอาเดี่ยวที่นี่คือเพราะว่าเราค่อนข้างมีแนวเพลงชัดเจนของเรา
หมุดหมายของเรา
ไม่ใช่หมอลำแล้วนะไม่ใช่ลูกทุ่งแล้วนะ
เรามีคลิปเพลงใช่ไหมเราก็ไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าพีคสู้ชีวิตมากพีคสู้ชีวิตมากมากพีคสู้ชีวิตมากมากเลย
ซึ่ง
หนูก็เลยอยากออกเพลงแนวแบบเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตอ่ะ
พงศิษฐ์คัมภีร์ X พีค ภัทรศยาหนึ่ง
ได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวหนูหลังจากนี้หนูพยายามโทรหาพี่ปูหรือว่าอาจจะแบบ
โอ้ my god รอเลย
หนูชอบมากหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูต้องมาทางนี้เพราะทุกคนเขาอินกับหนูว่าหนูสู้ชีวิตด้วย
นี่เขาคือ CEO นะคะท่านประธานของ Cloud Entertainment นะ เขากำลังแบบปั้นศิลปินนะ
เพลงไหมคะ
ผมยังไม่มีของตัวเอง
ไม่แต่ขนาดยังไม่ออกซิงเกิลก็คือมีด้อมแล้ววันนี้พีคจะให้ขอทำท่าด้อมของพีคคือ
ทุกคนคะ
อันนี้คือ test คอนเสิร์ตทุกคนคะ
ขอบคุณมากคือเหมือนเราให้แบบแฟนๆรายการที่เราส่งมาให้ว่าชื่อด้อม
ใช่ใช่ใช่
ชอบมากคือชื่อด้อมว่าแหลมศยาแหลมศยาพีคก็คือเสียงแหลมใช่ไหมศยาก็คือพีคสมมุติว่าพีคอ่ะเป็นร้องเพลงอยู่บนเวทีอย่างนี้นะแหลมศยา ทุกคนก็ทำอย่างนี้นะแหลมศยา
แหลมศยา ทำพร้อมกันทำพร้อมกันเดี๋ยวพี่นั่งทำตรงนี้
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแหลมศยา
ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
Slot machine ยังแค่เล็ก
แหลมศยาคือเท่า
แหลมศยาคือมาเต็มหมด
พี่บอกว่าพี่มีเพลงพิเศษใช่ไหมที่จะให้รายการเนี้ย
อ๋อมีวันนี้มีเพลงให้พี่
ชาวพี่กระเบ้า ขอให้พี่ birthday
Happy birthday to you
ไม่วันเกิดใคร
ใครอ่ะ
อ๋อวันเกิด
อ๋อ
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
โอเคขอบคุณค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของรายการคริสไงคะ
สุดท้ายมาที่ปิงปองโหยเห็นไหม10 นาทีสุดท้ายมาปองมาเลยขึ้นมา
อุ้ยตามหาหน่อยได้ไหม ไม่ตอนแรก
นี่คือใคร
เนี่ยก็คือแบบวันไปญี่ปุ่นไปกับพี่อาร์มก็ไปเที่ยวกันเตลิดเปิดเปิงแล้วก็แบบว่าแต่งตัวกันแบบสุดจึ้งมากไปยืนอยู่หน้าร้านขายอาหารญี่ปุ่น24 ชั่วโมงเธอคะฉันมา2ที่ พนักงานเดินออกมาคนนึงแล้วก็มองการแต่งกายเราตั้งแต่หัวจนตีนอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกลับเข้าไปแล้วบอกแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงรอก่อนนะคะ2ที่ใช่ไหมสักพักก็มีคนเดินมาอีก3คน แล้วก็มองเราอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่า close close แล้วเดินออกไปประมาณสัก 4 5 9 แล้วเขาเปิด24 ชั่วโมงนะพี่อาร์ม แต่วันนั้นก็คือโอเคเราถึงเราจะเริ่มต้นด้วยการเฟลแต่เราก็ไปเที่ยวแบบว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเต้นเต้นเต้นอะไรแบบโหวุ่นวายแบบคือปล่อยใจสุดๆแบบประเทศนี้ไม่มีใครรู้จักฉัน ไปเต้นเต้นเต้นกับผู้ชายคนนึงอ่ะมีสติมองก็ เหมือนฝันน่ะ ผู้ชายคนนี้ คือเป็นพระเอก AV ที่เราดู ใช่
เราดูตลอดเราติ้วตลอด
ติ้วกับเขาตลอด แล้วเจอเขาตัวจริงๆที่ภาพคืนนั้นอะเหมือนจะสุดๆต้องมีคนได้สักคนหนึ่ง นกเหมือนเดิมนกเหมือนเดิม ไปหาร้านที่มันแบบหยอดเหรียญอะไรกินแบบ150แบบ500 เยนโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยกิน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 แล้วความที่มันยังล่านความค้างของความล่านยังค้างอยู่อุ๊ยมีเหยื่ออยู่คนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
คือคนเมื่อกี้
ก็คือคนเมื่อกี้เขาชื่อมาสะมาดูที่ว่าเขาชื่อมาสะเขานั่งอยู่ฝั่งโน้นอีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะก็เลยกินกินแล้วก็แบบเขาก็มองมาพอดีก็เลยแบบเล่นเขินก็แบบพี่พาน้ำหมูเงี้ยคำมันก็พอแบบหมูมันใหญ่อะก็ทำเป็นปากเล็กแบบมัน เขาไม่เข้าค่ะเขาก็มองอยู่แบบ แล้วเขาก็มองอยู่แล้ว เข้าไม่ได้ I can't you help me I can't eat this แล้วนางก็เดินมา ก็แคปภาพเอาไว้ ก็แบบถ่ายภาพคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ปิงปองนะคะ
ใช่ ใครรู้จักมาสา
โอเควันนี้ก็น่าจะพอนึกภาพออกแล้วเนาะรายการเป็นยังไงไม่ยากเลยค่ะมีแต่เรื่องไร้สาระนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะ
ติดต่อโฆษณานะคะคุณนุ้ย 089 968 4456 นะคะสัปดาห์หน้านะคะ PIC About ให้ภาพเล่าเรื่องเรามาเจอกับน้องอินสารินนะคะคุณหมีปาฏิหาริย์แม่ ใครที่มาดูไม่ทันนะดูย้อนหลังนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์รายการเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็รวมถึงทุกรายการของนางแมวป่านะคะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
PIC About ให้ภาพเล่าเรื่อง